สวัสดีค่ะ พบกับรายการคลิป Happy by น้องอะตอมนะคะ วันนี้นะคะ ก็ใกล้วันฮาโลวีนแล้วเนาะ วันนี้นะคะ วันที่สองตุลาคมนะคะ แล้ววันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ย ก็จะเป็นวันฮาโลวีนนะคะ เราก็จะ ดี ไอ วาย ธงอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ไปติดตามได้จะมี อี พี หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่น้องอะตอมนะคะ พาเพื่อนๆไปดู เป็นที่ตอมทำผีจากไม้แขวนผ้านะคะ ก็จะเป็น อี พี หนึ่งนะคะ เราก็จะทำ อี พี สองด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เข้ามาใกล้เดือนตุลาแล้วค่ะ แล้วถ้าเป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกห้านะคะ ก็จะเป็นวันฮาโลวีนกันนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ตอมจะมาทำคลิปอะไรวันนี้นะคะ ตอมก็จะมาทำคลิปแกะ แกะอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่แกะ แอล แอล นะคะ เหมือนครั้งก่อนเนาะ เราจะมาแกะคลิปน้องกระต่าย ไม่ใช่ เราจะมาแกะกระต่ายน้อยนะคะ อันนี้เราทำเองนะน่ารักมากเลยค่ะ ไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็เอาผ้าออกแล้วเนาะ ที่แรกผูกโบเดี๋ยวมันก็หล่นนะคะ สิ่งที่เรานะคะได้มาก็จะเป็นแครอทนะคะ เพื่อนๆแครอทค่ะ แครอทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเขานะคะ ก็จะเป็นนกฮูกค่ะเพื่อนๆดูสิคะ สังเกตดูนะคะว่า นกฮูกของเขาเนี่ยจะมีความแบบ เป็นสีเนื้อนะคะ เพราะว่ามันสามารถดูออกได้เลยว่ากระต่ายตัวนี้ชอบเลี้ยงอะไรนะคะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกบอล แต่มันไม่ใช่ลูกบอลนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะมันจะเป็นพวงกุญแจที่ห้อยเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่ใช่ไหม แต่ว่าเราเอามาดัดแปลงเป็นลูกบอลขนนุ่มๆนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปดู น้องกระต่ายน้อยนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะ น้องอะตอมอาจจะพูดไม่คล่องนิดนึงเนาะ เดี๋ยวตอมจะให้ดูเออน้องกระต่ายน้อยทีหลังนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น ที่หวีผมนะคะของน้องกระต่ายน้อยนั่นเองค่ะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆเป็นสีชมพูน่ารักเลยนะ เป็นสีชมพูกรุกกริกน่ารักเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คลิปนี้ต้องถ่ายเองนะคะ ก็อาจจะ ทำอะไรจับกล้องอะไรไม่ค่อยเป็นนิดนึงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆหวีเนาะ เป็นอย่างนี้ค่ะ อะไรคะ แว่นขยายอยู่กับแม่ครับ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าใส่ตังนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นกระเป๋าข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น accessory แต่งตัวก็คือจะเป็นพวกกริปอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแบบพวกเสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ก็ลองมาดูกันเลยค่ะ เขาก็จะแถมกิฟต์ accessory มาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็น แพนกวินน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย เป็นไงคะน่ารักไหม เขาก็จะเป็นกิฟต์นะคะ เขาทำมาเพื่อติดหัวกระต่าย ติดหูกระต่ายหรือว่าจะติดหูของเราก็ได้นะคะ ก็จะเป็นน้องแพนกวินนะคะ มีสองคู่ค่ะ เหมือนกันหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เหมือนกันหมดเลยค่ะ ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะ เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะมาโชว์ชุด ก็มาดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ชุดของเรานะคะ ข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็นที่ติดแท็บแบบนี้นะคะ สามารถดูได้เลยนะ เขาก็จะเป็นที่ติดแท็บแล้วก็ ข้างหน้านะคะ ก็จะมีดอกกุหลาบน่ารักน่ารักที่ทำจากริบบิ้นค่ะ มีรูปหัวใจด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นแบบกางเกงแบบอย่างนี้นะคะ เป็นแบบเอียมๆนะคะ เอียมกางเกงค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาโชว์น้องกระต่ายกันมา มาโชว์กัน คลิปก่อนนะคะ ตอมก็ผมยาวใช่ไหม แต่คลิปนี้นะคะ ตอมผมสั้นเพราะว่าตอมไปตัดผมมานะคะ อันนี้อยากตัดเองเนาะ ก็เลย ไปตัดผมที่ร้านมานะคะ อันนี้นะคะจะเป็นน้องกระต่ายน้อย ก็สามารถดูได้เลยนะคะว่าน้องกระต่ายเนี่ยเขาจะเป็นแบบ น่ารักน่ารักเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ เขาก็จะเป็นขนสีขาวๆนะคะ นี่นะคะจะเป็นหูของเขาค่ะแล้วหนวดของเขาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเส้นเอ็นนะคะที่เขาแบบร้อยกำไลเนาะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะ เป็น จมูกเป็นตานะคะแล้วเพื่อนๆดูนะคะก็จะมี โบตรงนี้ด้วยนะ นี่นะคะเป็นโบนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ โอเคเนาะมาเรามาแต่งตัวสำหรับอันนี้นะคะสำหรับ accessory ของ ที่เราได้เดี๋ยวเราจะมานับกันนะคะเราได้เท่าไหร่ อันนี้คือหนึ่งคู่นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หกหกหก เจ็ดนะคะกับตัวคือแปดค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมา ทำกันเลย เรานะคะจะมาแต่งตัวให้กับน้องกระต่ายกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะเราก็จะ ต้องใส่ชุดให้เขากันเลย เพราะว่าตอนนี้เขาโป๊อยู่นะคะ แล้วก็จะให้เขาโผล่หางออกมานะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่ตูดนะคะ <laughs> เป็นหางค่ะ หันหน้ามาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาแต่งตัวให้น้องกันเลย หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เรามาแต่งตัวให้น้องกันเลยนะคะ คลิปนี้ตอมถ่ายเองอาจจะมั่วซั่วนิดนึงนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นน้องกระต่ายของเรา เดี๋ยวเราจะติดกิ๊บให้น้องนะคะ เพิ่มความน่ารักค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะถ่ายให้เราก็จะแบบสดใสอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าถ้าเราถ่ายเองมันไม่ดีเลยนะคะ นี่นะคะ ติดไปแบบมั่วซั่วเลยเพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะ มันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ เหมือนจะยาวเกินก็ไปดู อี พี ที่สองกันนั่นเองนะคะ เพราะว่า อี พี นี้มันยาวเกินไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายคลิปใหม่นะคะ เป็น อี พี ที่สองก็จะมาโชว์ว่าเราแต่งตัวให้น้องกระต่ายแล้วน่ารักไหม หรือแบบไม่น่ารัก หรือว่าใส่ร็อกยังไงก็ไปดู อี พี ที่สองนะคะ คลิปนี้ตอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์ด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ บ๊ายบาย